คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียน น.เกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 ครับ อยู่ในส่วนของเกมยิงปลาครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming ครับ เข้ามาที่ spadegaming แล้วก็จะเจอเกมประมงศึก หรือ Fishing War ครับ ตรงนี้ครับ คลิกกันเข้ามานะ หรืออีกช่องทางครับ คือด้านล่างใต้คลิปนี้ครับ มีลิงก์ให้กดนะครับ กดไปที่ลิงก์หรือระบบออโต้ก็ได้นะครับ กดกันเข้าไปนะ แล้วก็เข้ามาก็ทำตามขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ งบวันนี้ 2,500 ผมไปที่ห้องจูเนียร์ครับ 0.1 ถึง 10 กระสุนต่อ 1 นัดครับ ไปครับ ผมชอบเลข 7 แต่ผมเล่นเลข 6 ดีกว่า ปกติผมเล่น 7 บาทนะ ขอ 6 บาทก้ำกึ่งของ 10 บาท ไปครับ
ยอดไปเลย
มา
พายุเพลิงโปรดปล่อยความพิโรธของเจ้า
เอา ได้กระสุนฟรีครับ60 นัดนะ นัดนะครับ เจ้า
ของได้รับ
ยอดไปเลย
อ๋อได้ตั้ง420 บาทครับเราเล่นตัวใหญ่นะครับ ยังไง
หยุด ด้วยพลังแห่งอสัว
เข้าไปครับ
ไปเลย
นี่ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ครับ
โอ้ย
นี่ครับ ตอนนี้บวกอยู่นะ บวกอยู่นะ ตอนนี้บวกอยู่นะ หยุดก่อนพี่ หยุดก่อนสิพี่ หยุดก่อนพี่ โอ้โห โอ้โห ครับ หยุดครับ เราต้องหยุดครับ ตรงนี้ไป 3,112 บาทนะครับ บวกมา 612 บาท เราจะเอาอะไรครับ จะเอาไปหลักพันหลักหมื่นอะไรไม่ได้ฮะ เพราะเราลงมา 2,500 บาทครับ เราจะไป อะไรมากมายนะ
ไปเลย
จะไปมากมายมันก็ เหมือนกับว่าไปเอาเขามากมายอ่ะ ยิงไม่ได้ครับ ยิงเข้าไป ยังไงก็ยิงเข้าไปครับ
หยุด ด้วยพลังแห่งอสัว
วงล้อก็ไม่ได้นะ ตีก็ไม่ได้วงล้อก็ไม่ได้ เราทำไงดีครับตรงนี้ ครับ เหลือเท่าทุนแล้วเมื่อกี้เหลือเท่าทุนแล้วครับ
เจ้าคู่ควร
ทุบไม้ได้สัก600-700ครับผมเลิกเลย จริง
สายฟ้าจงลงมา
เท่าไหร่ก็ต้องยิงกันต่อไปนะครับ ตรงนี้ยิงกันต่อไปครับ ยิงครับ ยิงครับ ยิงอย่างเดียว
ยอดเยี่ยม
เอา โอ้โห นะครับมันมากครับมันมากมันจริงๆนะผมบอกไว้เลยนะยิงมันมากทีนี้เราเดาอะไรไม่ได้นะเราเดาอะไรไม่ออกเลยนะ
เข้าเป้า
ไม่รู้จะโผล่ยังไงครับเหลือ 2,000 แล้วนะไม่รู้จะโผล่ยังไง นะครับต้องยิงยืดเยื้อไว้อย่างเงี้ยไม่งั้นน่ะ ยิงยืดเยื้อไว้เลยครับ ยิงทิ้งมังกรนะเมื่อกี้ 3,000 เราหยุดได้แล้วตอนนี้เราจะต้องยิงทิ้งมังกรครับไปขบวนก่อนครับตอนนี้ขบวนมานะ ขบวนไปเก็บให้หมด เก็บให้หมดครับ ไม่ให้เหลือ นี่ไม่ให้เหลือจริงๆครับ เราเก็บให้หมดครับยิง กุ้ง กุ้งครับปลาหมึก
โอ้ไม่นะ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกครับ
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ
ปลาหมึกยังอยู่เรายังอยู่นะ ปกติผมไม่ค่อยได้ยิงนะผมกลัวพวกเนี้ยจริงๆผมกลัว กลัวอะไรเหรอมันไม่ตายบางทีมันแข็งมากอะมันไม่ตายให้เรา
หยุดนะ
ยังอยู่ที่ 1,700 ครับอ่ะมาปกติแล้วครับมังกรจะมาแล้วนี่ไงครับมังกรมาแล้วครับผมไปที่7 บาทนะมังกรมาครับ อ่ะยิงครับ อะไรอ่ะไม่ใช่เราข้างบนนะ มาว่าแล้ว หยุดยิงครับหยุดยิงหยุดยิงเก็บไว้กินยิงมังกรครับ ก่อนครับมังกรมาด้วยทีเถอะ ผมมาครับ มาครับมาได้แน่นอนชัวร์นี่ไงผมว่าแล้ว หนึ่งรอบแล้วครับรอบสองได้ไหมรอบสามจะมีไหมมาลุ้นกันตรงนี้ปั๊บโอ้โหได้200 700ว้า ยิงต่อไปครับ ยิงต่อไปครับมังกรมา เรียกมังกรครับโอ้นนนนนนมาแล้วครับเรียกมังกรได้ด้วยเจ๋งได้ โดนไม่โดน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 โดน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 เรียบร้อยครับเหลือ576 บาทนะของเรา รอบนี้จะไปที่เท่าไหร่ครับรอบแรกไป700ครับจะมี3รอบหรือไม่หรือ4รอบหรือไม่ครับมาดูครับโอ้โหได้มา1,400นะ เอ้ยยังไม่ถึงคิวอีกสักทีครับ ผมจะกดไปที่8 บาทครับตรงนี้ครับมังกรมา9 บาทเลยครับ ทิ้งสุดท้ายครับ10 บาทครับไป ไม่มีใครแล้วนะครับเหลือเราแล้ว ไม่มีใครยิงกับเราแล้วนะฮะ ไม่มีใครยิงกับเราแล้วครับ10 บาทจะเป็นยังไงครับมาดูเลย นะครับมังกรตัวนี้ครับ10 บาทมีมูลค่าอยู่นะครับเรียบร้อยครับอยู่ที่546 บาทครับ รัดละ10 บาทครับโดนเข้าไปแล้วครับมังกรรอบนี้จะเป็นที่เท่า 1,000 บาทครับรอบแรก รอบที่2ครับเท่าไหร่ครับ 2,000 โอ้โหมาจวนตัวเลยพอดีตัวเลยเหมือนกันเนาะ ไม่เข้าสัก3 ที 4 ทีเลยนะมังกรมาแล้วผมล่ามังกรเดี๋ยววันนี้ล่าจริงๆนะมา อ่ะ ล่าจริงครับ ล่าเข้าไปครับ ตัวนี้จะกินอยู่ที่เท่าไหร่นะ ไปดูเลย โอ้โหสุดตัวครับนี่สุดตัวจริงๆนะ ตัวนะ ตัวนะโดนไม่โดนโดนไม่โดน โอ้โห มาครับ โดนไหมโดนครับเรียบร้อยครับเหลืออยู่476 บาท ไปดูกันครับ มังกรล้วนๆครับเกมนี้นะ ครั้งที่3แล้วไหมเนี่ย ได้น้อยมากครับอ้าวมี3 รอบครับมี3 รอบมี3 รอบ4 รอบไหมโอ้ยไม่ยืดเยื้อครับวันนี้ครับยืดเยื้อมากครับดูแล้วทรงนี้นะครับ มังกรจะไม่ได้สักเท่าไหร่นะ ไปจะต้องติดตามผมดูแล้วเนี่ยลักษณะนี้นะมันจะยืดเยอะมากเลยนะ ลักษณะนี้จะยืดเยอะมากครับ มังกรไม่สุดนะครับมังกรให้ไม่สุดจริงๆนะ ตายแล้วมังกร ให้แบบนี้เราก็แย่ครับให้แบบนี้เราแย่จริงๆนะ ให้แบบนี้เราแย่มาก
โอ้ไม่นะ
แย่คือแย่จริงอ่ะให้แบบนี้ผมมังกรตายแล้ว โอ้ย แย่ครับเงียบเหงาครับเงียบเหงายิงครับนี่ครับ 200ครับยิงเข้าไป
โชคดีเข้าเป้า
ยอดเยี่ยมเลย โอ้ย
หยุด หยุดครับหยุดครับมา 1,300 ไม่เป็นไรครับ ยิงไหมครับโอ้โห สวยงามครับมา เป็นฝูงผึ้งเลยนะ มาเป็นฝูงผึ้งเลยครับยิงเข้าไปได้ครับนี่จะเป็นอย่างนี้ครับถ้าเกิดเอาซ้ายขวาตำแหน่งยิงไปโดนครับจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วปิดไปกำลังยิงสนุกเลยนะ ปูมาครับยิงปูหน่อยครับยิงปูหน่อยครับยิงปูหน่อยครับ ยิงปูหน่อยครับยิงปูหน่อยครับยิงปูหน่อยครับปูไม่ได้แล้วไปแล้วครับ เรียบร้อยครับวันนี้นะเรียบร้อยนะครับโอ้โห เจาะยากจริงๆครับวันนี้ยังไงผมต้องลาไปก่อนนะครับใครมีดีมีเด็ดยังไงเข้ามาได้นะครับเข้ามาทดสอบกันนะครับฝีมือเป็นยังไงนะครับการยิงยังไงครับหรือว่าไม่ถูกใจยังไงอยากรู้หรือว่าอยากยังไงเข้ามาดูครับลิงก์มีให้กดใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนขอบคุณมากครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กันครับสวัสดีครับ